เดือนหน้าก็จะเข้าสู่วันเกิดของปายแล้ว ก็ตื่นเต้น เป็นวันเกิด ถือว่าก็เหมือนครบรอบปีที่เราได้อยู่ร่วมกันมาด้วยครับ เพราะว่าปีที่แล้ว มีพี่มาเอาเค้กมาให้ เอาของขวัญมาให้อยู่ที่ค่าย ช่วงนั้นก็ พี่ๆหลายๆคนก็เริ่มรู้จักพวกเราบ้านสิงห์แล้ว ก็ได้มีมาหาบ้างในช่วงวันเกิดปีนั้น ปีก่อนคือได้เค้กเยอะมากๆ เยอะมากๆ ประมาณ30เลยมั้ง30 ปอนด์เลยปีก่อนนะครับ แต่ปีนี้ไม่เอาเค้กนะ ไม่ชอบเค้ก ไม่ชอบ คือ ชอบเค้กแต่ไม่ชอบเค้กครับ ไม่เอาเค้กไม่เอาเค้กครับไม่ คือ เอาจริง เค้กก็ ยาผาชอบไง ไม่ก็ ลองดูถ้าวันเกิด1 ปีเราไม่มีเค้กทำไงอ่ะ เอาอะไรมาเป่า